สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ Lucas Oil นะคะ ซึ่งเป็นตัว
ครับ
Bore solvent นะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปพวกล้างโครงปืนล้างสไลด์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ล้างในส่วนของลำกล้องนะคะลำกล้องตัวนี้นะคะก็เป็นของ Glock 19 นะคะเพิ่งยิงแข่งเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ก๊อก 19 ก็ยิงไปประมาณน่าจะร่วมๆ150นะครับประมาณ150ก็เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการล้างลำกล้องให้ดู
ค่ะ
โดยผลิตภัณฑ์ที่ใช้จะมีอยู่2อย่างนะครับก็จะมี Bore solvent แล้วก็ตัว CLP นะครับ2ตัวนี้หลักๆที่ต้องใช้เริ่มกันเลยแล้วกันแล้วก็ดอกทองแดงนะครับแบบนี้ก็คือมีทั่วไปหาได้ทั่วไปโอเคครับก็เวลาล้างครับก็เอาดอกทองแดงเนี่ยจุ่มไปในน้ำยาเลยครับหรือว่าที่จริงถ้าเป็นต่างประเทศนะเขาเอาลำกล้องเนี่ยหย่อนลงไปในกระป๋องนี้เลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ใช่แต่ว่า
แต่อันนี้ก็แบบเราประหยัดนิดนึงเนาะก็เอาดอกเนี่ยจุ่มแล้วก็แทงเลยครับ
ใช่
แทงแทงแทงก็คือน้ำยาตัวนี้มีคุณสมบัตินะครับในการละลายตะกั่วละลายคราบทองแดงละลายเขม่านะครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันเหมาะกับปืนที่ใช้งานอย่างหลังแข่งเนี้ยคือใช้งานมาเยอะนะคะใช่ยิงหลายนัดหลายร้อยนัด
หนักใช่มาหนักมาก
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ใช้งานธรรมดาแบบแค่ยิงซ้อม 10-20 นัดอ่ะบางทีก็อาจจะ ไม่ถึงขั้นต้องใช้ bore solvent ถูกไหมคุณปิงก็จะใช้แค่ตัว
ก็ใช้
CLP
CLP แล้วก็แส้งูก็ได้นะครับโอเคเราก็ทิ้งไว้ประมาณนาที2นาทีนะครับให้น้ำยามันทำงานในการกัดคราบตะกั่วกัดคราบเขม่าออก โอเคครับก็ผ่านไปประมาณ2นาทีเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับ เราเอาผ้าเนี่ยซึ่งผ้าตัวเนี้ยคุณโมก็มีขายใช่ไหมใน Shopee
ใน Shopee Channel Mo
ก็เอาผ้าเนี่ยครับครอบดอกไว้นะครับอย่างนี้ ใช้ดอกตัวเดิมเลยแล้วก็แทง ดูครับว่าเขม่าที่ละลายออกมาเยอะขนาดไหน
โอ้
นี่นะครับ
คือเห็นชัดๆเลยนี่นะเนี่ยทุกคน
แล้วเราก็แทง
กลับด้านแทง
เป็นการไล่คราบเขม่าออกให้หมดแล้วก็ซับน้ำยาออกด้วยนะครับ แล้วก็เอาผ้าอันใหม่นะครับใส่แล้วก็จุ่มน้ำยานิดนึง นะครับ จุ่มพอชุ่มๆแล้วก็แทง ลูดไปใหม่ปึ๊บ ก็จะเห็นเลยว่าเขม่ามันละลายออกมาเยอะมากนะครับ ที่จริงประมาณนี้ก็สะอาดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเช็ดไอตัวน้ำยาออกนะครับ
จะใส่ทิ้งละ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเคลือบนะคะ
ใช่
ฉะนั้นเราต้องเอาเช็ดออกให้หมดนะทุกคน
แล้วก็เอา CLP นะครับฉีดนิดนึง แล้วก็ ใช้ผ้า เช็ดน้ำมันออกคือหลักการของลำกล้องนะครับไม่ควรจะมีน้ำมันเคลือบอยู่เยอะมากนะคุณโม
ใช่
ครับควรจะมีแค่เคลือบบางๆเพื่อเป็นการป้องกันผิวลำกล้องเท่านั้นนะครับผิวเกลียวลำกล้อง
แต่ว่าถ้าอย่างเห็นใครส่วนใหญ่เขาเก็บปืนกันเนี่ยก็อาจจะทิ้งไว้ให้มันชุ่มๆหน่อย
ถ้าสมมติจะเก็บยาวแบบสายสะสมจริงๆอันนี้น้ำมันชโลมทั้งปืนเลย
ใช่แต่ก่อนเอามายิงเนี่ยก็ต้องเช็ดให้ แห้งก่อนนะทุกคนไม่ใช่มาทั้งชุ่มๆแบบนั้น
ใช่ครับ ในลำกล้องควรจะแห้งนะครับก่อนยิง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับดูครับ คือใสกิ้งเหมือนออกมาจากโรงงานเลย นะครับก็คือ ประมาณนี้ นี่ครับก็เป็นวิธีล้างลำกล้องง่ายๆนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์แค่2อย่าง เท่านี้เองง่ายๆเลย
สำหรับขวดเล็กก็ราคาอยู่ที่ 390 บาทนะคะอันนี้ก็ไว้สำหรับพวกปืนสั้นปืนพกก็แนะนำว่าซื้อขวดเล็กเนี่ยก็ใช้ได้นานพอสมควรอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ 890 บาท ซึ่งอันนั้นก็เหมาะสำหรับพวกปืนไรเฟิลชนวนกลางนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไปกัน
ครับ
แล้วก็พวกลูกซองนะปืนลูกซองเนี่ย
หรือถ้าใครมีปืนหลายกระบอกก็ซื้อไซส์ใหญ่ก็ได้ไซส์ใหญ่ก็คุ้มครับคุ้ม
ไซส์ใหญ่ก็ ใช่คุ้มค่ากว่าเยอะเลยนะ
ก็เรียบร้อยครับวิธีการล้างลำกล้องง่ายๆนะครับแล้วก็สะอาดด้วย
ค่ะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อซื้อได้ทาง Shopee Channel Mo หรือว่าทัก Inbox Page Channel Mo ใน Facebook มาได้เลย
ครับ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ